ลงไปซะเอ้ยให้ตายโยนไม่ลงไหนขอลองหน่อย ไม่ลงเหมือนกันน่ะต้องเล็งดีๆจะโยนให้ลงสักแท่งมันไม่ควรยากแบบนี้สิโอ้โหอะไรเนี่ยขยับเองได้ด้วย <gasps> มันกำลังวาดภาพบนงานศิลปะชิ้นนั้น ไม่ดีแน่ไม่นะครูมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับภาพวาดชิ้นนั้นขอกันทีพลังศิลปะลุย ว้าวบ้านะดูพวกเราสิ เดี๋ยวนะลิปสติกเหรอ oops ขอโทษทีฉันแก้ไขได้เยี่ยม <laughs> ดีขึ้นหน่อย เอาล่ะพร้อมจะรับมือกับความท้าทายในการวาดภาพหรือยังฉันจะหมุนวงล้อและดูว่าพวกเธอได้ challenge ไหนได้แล้วอุ้ยน่ารักจังหัวใจถึงเวลาวาดความรักแล้วเย่ฉันชอบวาดรูปหัวใจและของต่างๆที่เป็นความรักฉันรู้ว่าควรทำไงฉันจะเริ่มด้วยคำว่า love ว้าวเป็นวันที่ดีจริงๆ เธอสวยมากในทุ่งหญ้านั้น โอเคทีนี้ต้องทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นฉันจะเพิ่มหัวใจเล็กๆแล้วเปลี่ยน O ให้เป็นเด็กผู้หญิงตัว V สามารถเป็นหัวใจอีกดวงได้และตัว E สามารถเป็นคนที่เธอชอบน่ารักแต่ต้องมีสีสันบ้างหัวใจดวงนี้ควรเป็นสีชมพูเยี่ยมและหัวใจดวงเล็กก็ควรมีสีเดียวกันด้วยทีนี้ต้องเพิ่มสีเข้าไปอีกเป็นกระโปรงสีบานเย็นว้าวเป็นอะไรที่พิเศษขึ้นมาแล้วจริงๆมาเปลี่ยนสีกันบ้างสีเหลืองสำหรับผมให้เข้าคู่กันและฉันให้เขาสวมหมวกสีน้ำเงินถึงเวลาเพิ่มสีเขียวให้เสื้อของเขาแล้วไม่ฉันรักเธอมากกว่า ดินสอสีช่วยแสดงถึงความรู้สึกของพวกเขาชาดา เอาละนักเรียนมาดูงานศิลปะของพวกเธอกันเถอะ <gasps> อะไรนะไม่นะ เอ๋จะกินก็กินเข้าไปดีๆสิ เธอทำอะไรน่ะ รอแป๊บครับนี่คือผลงานของผม รออีกแป๊บใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย นี่ไงงานศิลป์ที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ว้าวทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอเยี่ยมเลย พระเจ้าน่าประทับใจจังเลยเอาคะแนนสูงๆไป ตื่นเต้นจังว่าต่อไปจะได้อะไร โอ๊ะหมุนวงล้อแล้ว เรียบร้อยมันชี้ไปที่ฟลามิงโก้ ไม่ใช่อะไรที่สร้างสรรค์ได้ง่ายเลยพวกเธอจะทำไงนะฟลามิงโก้เหรอฉันไม่คิดว่าตัวเองเคยเห็นมันมาก่อนในชีวิตนะ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย challenge นี้ความหวังริบหรี่เลยแฮะ จะทำไงดีเนี่ยพวกมันเป็นสีชมพูใช่ไหมฉันคิดว่านะไม่ไอเดียนั้นไม่โอเหมือนกันโอ๊ย ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีอะเดี๋ยวบนมือของฉันนั่นมันอะไรอะใช่สีหรือเปล่าให้ตายตอนนี้มือฉันกลายเป็นสีชมพูไปด้วยแล้วเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเริ่มด้วยรอยมือนี่ ว้าวเจ๋งมากแถมทำให้ฉันได้ไอเดียด้วย ฉันจะเริ่มจากการวาดเส้นไปตามมือตอนนี้เพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างต้องเพิ่มตาและจะงอยปากลงสีที่ปากก่อนเพราะมันเป็นสีดำเสร็จแล้วก็เติมสีชมพูตรงที่เหลือชมพูชมพูระบายสีไปมาให้เต็มพื้นที่มันใช้สีชมพูเยอะมากแต่ฉันก็ทำเสร็จแล้วโอ้นี่มันไฮไลท์สีชมพูนี่นะกำลังต้องการเลยถึงเวลาเปลี่ยนรอยมือของฉันให้เป็นนกเขตร้อนแล้วฉันจะเปลี่ยนนิ้วโป้งเป็นหัวของนกมันมีจะงอยปากสีดำทีนี้เติมตาแล้วก็ขานี่ไงขาผอมๆสีเหลืองเรียบร้อย เอาล่ะนักเรียนมาดูศิลปะฟลามิงโกที่เสร็จแล้วของพวกเธอกัน นี่คือรูปนกฟลามิงโกของฉันส่วนนี้ของผมอย่างที่ครูขอเลยครับ ฉันเห็นว่าเรามีทั้งภาพวาดเต็มตัวและครึ่งตัวเลยทั้งคู่ทำได้ดีมาก โอ้เยี่ยมมือของนายเลอะสีนี่นา โอ้ใช่โทษทีนะ เธอคิดว่าเราจะได้ challenge อะไรต่อไปอ่ะ เอาล่ะทั้งคู่พร้อมหรือยังดูเหมือนคราวนี้พวกเธอจะได้เด็กผู้ชายนะน่าสนนะว่าพวกเธอจะวาดออกมาแบบไหน อยากจะบอกว่ารอบนี้คิดไม่ออกเลยแฮะ หอไม่นะขนมฉันหมดแล้วอ่ะทีนี้ต้องโฟกัสที่งานสินะเอาละฉันจะทำไงดีเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ฉันมีจานเปล่าๆแล้ว เยี่ยมต้องได้ผลแน่ฉันมีแผนดีๆแล้วล่ะ นายจะทำอะไรกับจานและ marker น่ะหรอ ไม่เข้าใจเลยทำไมนายวาดบนจานแบบนั้นน่ะไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันรู้ว่าฉันทำอะไรฉันกำลังวาดคนก้างปลาตัวน้อยบนจานนี้ เฮ้อให้ตายฉันจะวาดอะไรดีนะ ฉันจะลองเริ่มจากคำอีกครั้งแล้วกันมันดูได้ผลสำหรับฉันโอเคเรียบร้อยคำว่า boy ทีนี้ได้เวลาแปลงโฉมวาดแว่นให้เขาแล้วเติมผมลงไปดูดีนี่หูลืมไม่ได้เลยรวมถึงคางจมูกและปาก ฉันได้คนก้างปลาแล้วฉันว่าเขาควรมีลูกโป่งด้วยนะเรียบร้อย ทีนี้ต้องเติมเชือกเพื่อไม่ให้ลูกโป่งลอยออกไป เอ้ยอะไรติดฟันฉันเนี่ยคืออยากขยงแฮะ ไม่ดีเลยบางทีดื่มน้ำน่าจะช่วยได้ ฉันว่าดีขึ้นหน่อยแฮะฉันว่านายควรมีผมสีส้มระบายอีกนิดผมนายก็สวยแล้วล่ะ เอาล่ะอยากใส่เสื้อเขียวเหรอได้เลย เรียบร้อย ไม่เธอทำน้ำหกใส่ก้างปลาของฉันเขาจมน้ำแล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเขาไม่ไม่ไม่เจ้าก้างปลาอย่าตกใจไป เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าก้างปลาของฉัน ใช่แล้วเขาไม่จมน้ำเพราะเขาลอยได้ เจ๋งไปเลยฉันชอบมันทำได้ดีมากฉันชนะเหรอไม่มีทางน่าเจ๋งไปเลย โอเคมาหมุนวงล้อกันอีกทีเหอะ เฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้สิพวกเธอได้สุนัขล่ะ ฉันรู้ว่าควรทำไงมันอยู่ในหมวกของฉัน ฮะไก่โอ๊กเหรอมาได้ไงเนี่ย ฉันรู้ว่ามันอยู่ไหนสักแห่งในเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ที่ฉันอยากได้เหรอไม่ฉันไม่อยากเล่นแล้วอะ ไม่เอาหน้าหมวกนี่ไม่ได้ใหญ่เลย นั่นเหรียญเหรอนั่นคือสิ่งที่นายหาอยู่ใช่ไหมเออมีให้ฉันด้วยฉันขอแล้วนะ โอ้ยใครจะรู้ว่าหมวกฉันใส่ได้หลายอย่างเลยโอเคฉันต้องใช้ปากกา ฉันไม่เข้าใจเลยนายกำลังทำอะไรกับเหรียญน่ะฉันกำลังใช้มันวาดเส้นฉันต้องการวงกลม2-3 วง ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวนะรู้แล้วว่าต้องทำไงหวังว่าพวกเธอจะตั้งใจทำกันนะ โอเคฉันต้องใส่ฮูดนี่กันเอาไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมา หวัดดีถ้าฉันให้นี่กับเธอเธอจะให้ฉันยืมเจ้าหมาน้อยไหมขอบคุณนะพระเจ้าทำไมมันน่ารักขนาดเนี้ย ฉันชื่อแพทริก ยิ้มหน่อยขอถ่ายรูปแกสัก2-3 รูปนะ น่ารักจังเป็นนายแบบได้เลยนะเนี่ยฮีเอาคืนไปขอบคุณนะ ลงสีวงรีโดยเว้นวงกลมเล็กๆนั่นไว้ทำการเพิ่มเส้นและจุดเล็กๆเหล่านั้นลงไปตอนนี้วาดหัวของมันและตาด้วยวาดลงไป2ตาพร้อมกันเลยต้องไม่ลืมหูเด็ดขาดหมาน้อยต้องมีหูด้วยและร่างกาย สุดท้ายก็หางทีนี้ก็ลงสีได้ฉันว่าหูมันควรจะเป็นสีน้ำตาลรวมถึงเท้ากับแก้มของมันด้วยเสร็จแล้ว โอ้ฉันกลับมาแล้วและไม่มีใครรู้เลยว่าฉันหายไปเติมตรงนี้ลงไปก็เสร็จแล้วล่ะ <laughs> ครูครับเสร็จแล้วรูปน้องหมาของผมครับ ของหนูก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้พระเจ้าดูหน้าเจ้าหมาน้อยน่ารักนั่นสิเธอชนะจ้า เธอไม่ได้วาดเองด้วยนะ เราพร้อมสำหรับ challenge ต่อไปแล้วค่ะฉันชอบการเต้นล่ะดูเหมือนพวกเธอจะได้นักบัลเล่นะ เดี๋ยวอะไรอ่ะแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี ไม่ต้องมามองเลยฉันไม่เคยดูบัลเล่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะรู้แล้วล่ะต้องใช้กระดาษใบนี้แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ นั่นนายทำอะไรอ่ะโอริกามิเหรอนั่นต้องเนียบมากเลยนะฉันรู้แต่เธอต้องมั่นใจว่าพับกระดาษได้ถูกต้องฉันจะเริ่มจากการพับตรงกลางแบบนี้จากนั้นก็อีกฝั่งพับตรงนี้ขึ้นพับมุมทั้งสองลงเยี่ยมจากนั้นตรงด้านล่างต้องพับขึ้นทั้งสองด้าน เจ๋งพับออกมาได้สวยเลยฉันชอบพับกระดาษจังมุมที่โผล่ขึ้นมาพวกนี้ต้องถูกพับลงมาตรงมุมนี้ด้วยอีกนิดนึงใกล้แล้วทั้งสองฝั่งต้องพับขึ้น เรียบร้อยฉันทำได้ฉันทำเรือลำเล็กจากกระดาษได้เธอคิดว่าไงมั่งชอบไหมเยี่ยม perfect ใส่กระดาษเล็กๆคู่หนึ่งเป็นใบเรือของฉัน แล้วมันเกี่ยวกับเต้นยังไงล่ะโอ้เพราะเรือแล่นไปตามคลื่นไงล่ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยนั่นนายเอาแบบนั้นจริงอะมันไม่ได้เรื่องหรอกนะ ถูกแล้วล่ะเห็นไหมรูปนี้คือนักบัลเล่ไม่ใช่เรือ โอเคก็ได้แต่ฉันคิดว่าฉันยังสามารถทำอะไรกับการพับกระดาษได้อยู่นายกำลังสร้างเรืออีกลำเหรอมันไม่ได้ผลหรอก ไม่มันไม่ใช่เรือดูสิคราวนี้ฉันทำยูนิคอร์นละ อู้เจ้ายูนิคอร์นน้อยแกน่าทึ่งมากเลยก็ยังไม่นับอยู่ดีโอเคเธอพูดถูกแต่ฉันมีนี่ครั้งที่3เนี่ยแล้ว work แน่ฉันจะใช้กระดาษ2สีครั้งนี้มันต้องได้เรื่อง นายทำอะไรอะ ว้าวดูยากจังทำได้ไงอะ นายทำเร็วเกินไปแล้วตามไม่ทันแล้วเนี่ย yes เสร็จแล้วฉันทำดอกไม้แสนสวยให้เธอ น่ารักจังไม่อยากเชื่อเลยว่านายทำให้ฉันน่ะ แล้วฉันเราจะทำยังไงดี <gasps> รู้แล้วฉันแค่ต้องเริ่มด้วยการพับของตัวเองฉันจะใช้ขอบไม้บรรทัดช่วยในการพับให้เนียนกริบขึ้นส่วนนี้ค่อนข้างยากหน่อยต้องให้มันโผล่ออกมาแบบนี้และอีกด้านด้วยโอเคฉันต้องวาดแต่งเติมเข้าไปหน่อยต้องวาดนักบัลเล่ตัวน้อยน่ารักบนกระดาษเธอน่ารักมากโอเคต้องวาดส่วนอื่นด้วยต้องแน่ใจว่าเธอมีหน้าและมืออยู่ จากนั้นทำแบบเดียวกันกับอีกด้านเมื่อเสร็จตรงส่วนด้านบนต้องทำแบบเดียวกันกับส่วนที่พับตรงขาด้วยฉันว่าฉันจะลงสีด้วยให้เธอน่ารักขึ้นน่ะแต่ต้องไม่ลืมระบายสีให้ครบทุกส่วนที่พับได้ และฉันคิดว่าจะปิดท้ายด้วยการลงสีฟ้าที่กระโปรงน่ารักจังสีฟ้าตรงนี้และสีฟ้าตรงนั้น yes ทำเสร็จแล้วล่ะทาดา มาไหมเดี๋ยวทำให้ดูว่าต้องเล่นยังไงถ้าฉันจับตรงที่พับโดยพับขึ้นพับลงก็จะทำให้เธอเต้นได้ลาลาลาดูเธอเต้นสิสวยจัง ว้าว ว้าวเป็นผลงานที่สร้างสรรค์มากชนะไปเลยจ้า yes ว่าแล้วต้องเป็นฉันแต่ คุณเคยชนะการแข่งขันวาดภาพหรือเปล่าคอมเมนต์บอกเราหน่อยอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆอีกมากมาย